ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตุมหิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชนะทลวิสเมยขะคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนัน ตุ โพนโตเยเทวาสัง คาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลายอันสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพ6ชั้นรูปพรหม16ชั้น อยู่บนยอดเขาและห้วยเหว อยู่ในวิมานอากาศ อยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้น ตนอยู่ในบงกฎประเทศไทยตนอยู่พงไพรป่าไม้ ตนอยู่ในหมู่บ้านตนอยู่ตามเรือนชานและไร นาทุกแห่ง และที่สถิต อยู่ภาคพื้นปัตภี อันมีพระแม่ธรณีเป็นเขา ตนที่อยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ขออัญเชิญพระยาเวสสุวรรณ ผู้เป็นราชาแห่งยักษ์คนทันและพญานาค ทั้งไกลและใกล้ เมื่อได้ยินข้าพระเจ้าอัญเชิญแล้ว ขอจงได้เสด็จลงมา ให้พรลูกหลาน ผู้กำลังบายสีสู่ขวัญในวันนี้ ให้เขานั้นจงมีแต่ความสุข ทุกทิพาราตรีการก็ข้าเทิน สี สี สิทธิชัยยะสุขาจำเริญชัย มหาสุโข พระอินทร์อวยชัย พระพรหมอวยพรทั้งเทพอยู่ก่อนโอนอ่อนอวยชัย ให้กุลสตรี ตกแต่งบายสี ล้วนแต่เงินทองพริ้งเพลิดพันรายประดิษฐ์ประดับข้าวตอกดอกไม้ ธูปเทียนชาวลา ป้ายมงคลย้อยระยา ไข่หน่วยโสภาใส่ยอดบายสี ขณะการเวลาได้ฤกษ์งามยามดีได้ในพิธีสู่ขวัญมงคล พร้อมพ่อแม่พี่น้องหญิงชายปู่ย่าตายายทั้งหลายญาติมิตรคิดมงคล การสู่ขวัญผูกแขนให้แด่ คุณบุญตาเสาทองด้วยความคิดของผู้เป็นบิดามารดา พร้อมมูลกันมาได้รีบจัดหาผู้เป็นบัณฑิต ให้มากระทำกิจ อันเป็นมงคล อันเชิญมิ่งขวัญให้แด่ ผ่านโรงบนตาเสาทองณการบัดนี้ เอหิเอหิ จิตตะจิตตัง เอ หิเอหิ ภูตังภูตัง หะทะยัง ปิยังมะมังมามาพระขวัญเจ้า เอ๋ยเชิญมาพระขวัญมา ได้ยินเสียงข้าร้องกูดังเวย เสียงก้อง ดังไป อย่าได้เฉยเมยเพลินเล่นอยู่เลยในละมอป่าไพร เชิญมาพระขวัญมา อย่าช้าอยู่ใหญ่เร่งรีบเร็วไว อย่าได้รอรี มาสะเถิด พระขวัญเอ๋ยกรุณาสงสารพ่อแม่ ที่รอคอยอยู่พร้อมญาติกาพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่ได้อุปถัมภ์ บำรุงเลี้ยงมา แต่เล็กแต่น้อย ลูกได้เติบใหญ่ พระขวัญเจ้าเอ๋ยเชิญมาพระขวัญ มาอยู่ที่บ้านเรา เชยชมสมบัติ รวมญาติกา คู่หาแห่งเรา เชิญชมบายสี ที่